สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เจอกันต่อในซีรีส์ Noob to Pro EP ที่ 5 แล้ว เดี๋ยวพี่จะเล่าก่อนนะว่าพี่ได้ทำอะไรไปแล้วบ้างก่อนหน้านี้ พี่ก็เห็นหลายตัวนะที่เข้าตู้เนี่ยก็จะมี CEO พี่รอตัวนี้มานานแสนนานเลยนะตั้งแต่ EP 2 แล้ว แต่มาได้ในตอน EP 5 นี้ แม่แทบไม่ลงตู้เลยนะ แล้วเวลา CEO มันลงเนี่ยมันชอบลงตอนพี่นอนนะดิตัวต่อมาก็จะเป็นนารันชานะตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากเลยดัน story ได้สบายๆต้องสุ่มอะแต่ตัวนี้พี่ต้องการันตีเลยนะ เศร้า โดยที่เป้าหมายแรกของ EP นะคือการไปเก็บ orb โลกหนึ่งก่อนนะ ยังมีอีกหลายอันเลยที่พี่ยังไม่ได้ เช่น orb อิจิโกะ orb ระยะ orb กรอะไรงี้ โอเค เดี๋ยวไปลงกันเลย เริ่มที่ orb อิจิโกะก่อนละกัน เดี๋ยวพี่ลงคนเดียวดีกว่า เพราะพี่ได้ CEO แล้วอะไรๆก็ดีขึ้นอะเนาะ Let's go เข้าเกมไปก็วางๆไปเลยนะ พี่กังวลแค่ wave สุดท้ายเพราะบอสเนี่ยจะสั่งหลับ แต่พี่มีคูลเลอร์ไง น่าจะไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวพี่ขอตัดไป wave 16 เลยแล้วกันเนาะ ดูว่าจะไหวชิวหรือเปล่า ตอนนี้พี่อยู่กันใน wave 16 แล้วบอสก็ออกมาแล้ว แต่ตัวคนของพี่ก็เยอะนะ น่าจะไหวแหละ โอเค ตอนนี้บอสก็ตายแล้ว นี่จะได้รับ orb อิจิโกะด้วยนะ เย่ต่อมาพี่ก็จะมาลง orb กอกันนะ แต่พี่ยังลงไม่ได้นะครับ เพราะเลเวลของพี่ยังไม่ถึงเลยแง่งั้นขั้นต่อไปพี่จะขอเคลียร์ story โลกที่ 1 ให้หมดเลยนะ ทั้ง 21 story ตอนนี้พี่อยู่ที่ story ที่ 16 เหลือไม่กี่ story แล้ว น่าจะไม่นานละมั้ง ลุยกันเลยดีกว่า story ที่ 16 เนี่ยพี่ตัดมาเฉพาะด่านสุดท้ายของแต่ละ story นะ นี่ตอนนี้ 16 ก็จบกันไปแล้ว ถัดมาเนี่ยก็จะเป็น story ที่ 17 นะ ไม่ยากเท่าไหร่พี่มีคูลเลอร์ด้วยแหละเลยดูง่ายไปหมด story ที่ 18 ปล่อยคูลเลอร์ได้หมดก็ผ่านสบายๆแล้ว แนะนำเลยนะครับ หากใครไม่มีเนี่ยให้รีบไปทำเลย และตอนนี้นะครับพี่อยู่ที่ story ที่ 21 แล้วเป็น story สุดท้ายแล้วนะ ก่อนที่พี่จะไป story โลก 2 กันโอ้ยสุดท้ายแล้วโว้ย แล้วก็ผ่านแล้วนะ yes เป้าหมายต่อไปของพี่เนี่ยพี่ไปทำตัว 7 ดาวกันนะมีตัวอะไรกันบ้างเนี่ยอ๋อเนี่ยก็จะมีทันจิโร่คิโตะนะ แต่เอ๊ะถ้าพี่จะไม่ผิดเนี่ยคิโตะของพี่เนี่ยพี่เตรียมวัตถุดิบมาบางส่วนแล้วนะใช่ป่าวะไหนดูก่อน เออใช่จริงด้วย เดี๋ยวพี่ขอไปลง raid คิโตะก่อนแล้วกันเนาะลุย ขอหาห้องก่อนโอ้ไม่มีคนเลยเอออ่ะตอนนี้ก็เจอห้องแล้วนะ เดี๋ยวเข้าไปเล่นกัน raid นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็เล่นไปเลยคาดว่าน่าจะไม่เจอปัญหา นี่ในที่สุดก็ผ่านแล้วได้มาหนึ่งอันโอ้แต่ยังเหลืออีกเยอะเลยดิอ่ะสู้เว้ยเอพอพี่มานึกดูแล้วเนี่ยพี่ก็อยากได้โบลอนนะ แต่ว่าไอดีเนี้ยไม่น่าจะไหวนะต้องไปลงกับเพื่อนๆเอ๊ะแล้วนี้พี่พูดใครวะเนี่ย ตอนนี้ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปอัปเกรดเลยดีกว่า ขั้น6ดาวนี่แน่ แจ่มไปเลย ต่อไปเดี๋ยวพี่จะกดขั้น7ดาวนะ กดสวยนี่ มี 7 ดาวเพิ่มขึ้นอีกตัวหนึ่งแล้วนะ ต่อไปเดี๋ยวพี่อยากทำทันจิโร่ต่อนะ แต่วัตถุดิบเนี่ยยังไม่ลงตู้เลยไอ้พวกกิกกี้ตู้เจียแต่ว่าเดี๋ยวพี่ลองไปโซโล่ทันจิโร่ก่อนแล้วกันเนาะพี่อยากรู้ว่าพี่เนี่ยจะไหวหรือเปล่า ใช้เซตไอเซนนี่แหละ ไปไปไปลุยลุยลุยเข้าห้องไปเลย นี่แล้วตอนนี้ต้องตัดมาอยู่ในเกมนะครับผมเดี๋ยวพี่จะวางตัวเงินก่อนเลย พอเงินเด้งเนี่ยพี่ก็จะวางเฟตันนะเรื่อยๆอาจจะ what แม่ยังไม่ไหวแล้ววะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวพี่ไปลง raid เวนอมก่อนก็ได้ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยพี่มีตัวมาเจแลนครบเลยนะ เดี๋ยวขอหาห้องแป๊บ ตอนนี้ก็เจอแล้วครับผม ในห้องเนี่ยมีน้อยนะ เขาบอกว่าไหวโอเค พี่ก็เชื่อเขานะ น่าจะไหวแหละ นี่ตอนนี้ก็จบกันแล้วนะครับผม เอาคูลเลอร์มาทั้ง 4 คนเนี่ยแหมโอเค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  ขาดอีก 2 ชิ้นนะครับผมจะได้ 6 ดาวแล้ว โอเค เดี๋ยวขอไปเก็บก่อนแล้วกันเนาะ ตัดมาตอนนี้ก็ครบแล้วครับผมเล่นแป๊บเดียวเองนะ เพราะมันใช้แค่ 3 ลูกเองในการทำมาเจลแลนขึ้นเป็น 6 ดาว กดอัปเกรดเลยแล้วกัน เยี่ยม แล้วพี่ก็เห็น quest ตรงนี้ด้วยนะ มันบอกว่าลงให้ถึง wave 80 จะได้ 15 Stardust เดี๋ยวพี่ขอตัวไปลงก่อนดีกว่า เพราะตอนนี้พี่มี Stardust อยู่ 137 จะได้ครบ 150 เนาะ พี่ก็ได้ไปลงกับ FC ของพี่นะใน Discord ดิดเหมย น้องเขาจะมาช่วยแบกกัน น้องๆแต่ละคนเนี่ยเอาตัวอะไรมาแบกพี่บ้างเนี่ย เดี๋ยวดูหน่อย โห ก็จะมีกัตมีบลูนะตัวโหดทั้งนั้นเลย มาทายกันเล่นไหมว่าพี่จะไปได้กี่ wave กัน พี่ว่าเนี่ยมันต้องเกิน 100 แน่ๆเลย เดี๋ยวดูกันว่าจริงหรือเปล่า ตอนนี้เข้าสู่ช่วง wave ที่ 90 แล้วนะ ก็ชิลอยู่ มอนเนี่ยก็เริ่มหลุดมาตรงกลางบ้างแล้ว แต่ไม่เยอะเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ wave 99 แล้วนะครับผม มอนหลุดมาถึงช่วงด้านหลังแล้ว นี่แล้วก็จบไปแล้วที่ wave 103 นะ โอ้โหมาไกลเหมือนกันเนี่ย ขอบคุณน้องๆ FC ทุกคนเลยนะที่มาช่วยแบกพี่กันวันนี้ โดยที่เป้าหมายใหญ่ต่อไปของพี่เนี่ยคือการทำโบลอสนะ เพราะว่าใกล้อัปเดตใหญ่แล้วอีก 1-2 วันแน่ ซึ่งมันก็ท้าทายเหมือนกันนะว่าพี่จะทำโบลอสเสร็จก่อนที่อัปเดตหรือเปล่า ดูยากเนาะ แต่พี่จะพยายามแล้วกัน ไม่พูดมากแล้ว เดี๋ยวไปลงโบลอสก่อนเลย มากันที่เกมแรกพี่ยังงูปลาปลาอยู่เลยนะกำลังคิดอยู่เลยว่าจะเอาเซตอะไรมาลงดี แต่ก็ลงเอยที่เซตนี้นะ ก็มีมิคาซะคูเลอร์ ไอเซน มาเจลแลน หนวดดำ แล้วก็ซีโอนะ ไม่ลองไม่รู้เว้ย พี่ก็มาลงไปอีก 2 คนนะ เขาจะมาแบกพี่เนี่ย ก็คงไหวแหละเนาะ เพราะพี่เห็นตัวแต่ละคนเนี่ยคือโหดกันมากเลย เนี่ยมีอะไรบ้างอะเทพเงาอะไรงี้โหดมาก ดูกันไปเลย เดี๋ยวพี่ตัดไป wave สุดท้ายแล้วกันนะว่าบอสจะไปตายตรงไหน นี่บอสก็เดินชิลเกิน เรื่อยๆเรื่อยๆโอเค ใกล้ตายนะตัวแรก เดี๋ยวดูตัวที่เหลือก่อนเลย นี่เรื่อยๆเลย ตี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 ในที่สุดก็ตายแล้วนะครับผม พี่ว่าตัวของพี่นะมันก็พอเล่นได้แหละ แต่ที่เป็นปัญหาเลยอะคือตัวของพี่เนี่ยเลเวลยังไม่เยอะนะครับผมยังน้อยอยู่เลย อาจจะเล่นยากกว่าปกตินิดนึงนะ เดี๋ยวพี่จะลงแบบมาราธอนเลยครับผม 20 ตารวดมาดูว่าพี่ใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับ ตอนเนี้ยเวลาที่พี่อัดอยู่เนี่ยคือ3ทุ่มนะ เดี๋ยวดูกันว่าพี่จะเสร็จตอนไหน นี่แล้วก็จบไปแล้วนะครับผมนี่ตอนนี้คือเวลาประมาณตี 3กว่าๆเลยนะโอ้โหเยอะมากๆเลยตี 3เลยเหรอ โอเค ก็กี่ชั่วโมงอะประมาณ 5-6 ชั่วโมงเลยนะครับผมในการลงโบลอส20 ตานะ ตอนนี้ก็ได้เหลือแค่การไปไล่เก็บค่า G แหมอะไรยุ่งยากขนาดนี้เนี่ยต้องไปเล่นในเซนอีกแล้วเบื่อแล้ว ระหว่างการเล่นเนี่ยพี่ก็เห็นนะว่ามีโบลอสลงตู้อยู่พี่ก็เลยไปสุ่มนี่ตอนนี้ก็ได้มาครบแล้วทั้ง 5 ตัวพร้อมอีโวสุดๆ เดี๋ยวเราฟาร์มค่า G เสร็จก่อนดีกว่าเนาะเล่นไปเรื่อยๆ ถ้าตัวนี้เสร็จเนี่ยก็จะเหลืออีกตัวนึงที่เป็น 7 ดาวฟรีนะคือเจ้าหญิงน้ำนั่นเอง แต่พี่ยังไม่มีวันคอปดี แย่หน่อยเนาะน่าผ่านยากอยู่ยังไงเดี๋ยวค่อยลองละกัน ในคลังของพี่เนี่ยก็จะมีเอเรนอยู่นะ พี่อยากทำให้เป็น 6 ดาว ยังขาดไม่กี่ตัวเองเดี๋ยวไปทำก่อนละกัน เอขาดอะไรบ้างเนี่ย อ๋อ ก็จะเป็นพวกกีกี้ story โลกหนึ่งนะแล้วน่าจะเป็นตัวที่ได้จาก raid นะ อ่ะ เดี๋ยวไปลุยกันเลย พี่ขอตัวกลับโลกหนึ่งกันก่อนเลยนะ แล้วก็วิ่งมาตรงหมวด story กด story ที่ 7 โลด นี่กดแบบ extreme เลยนะ เพราะว่าเราได้ตัววัตถุดิบ 3 ตัวเลย อ่ะ จบจบไป ต่อไปนะคงเป็นการลง raid นะที่เป็นวัตถุดิบในการทำเอเรน 6 ดาว ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็อยู่ตรงเส้นทางงู เอ๊ะใช่นี้หรือเปล่าวะ ใช่แหละ เข้าไป ในเกมมันก็แปลกตาดีนะ เพราะพี่ไม่ได้เล่นนานแล้วตั้งแต่นู่นเลยตั้งแต่ก่อนที่พี่จะไปโลก2น่ะ โอเค ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับผมมันใช้ทั้งหมด 2 ตัวนะ เรียบร้อย เดี๋ยวมากดอัปเกรดกันเลย เยี่ยม ถือว่าปิดฉากได้สวยนะครับสำหรับ EP ที่ 5 นี้นะครับต้อนรับอัปเดตใหญ่เลย EP ต่อไปเนี่ยอาจจะมาหลังอัปเดตใหญ่นี้นะครับผมยังไงก็รอติดตามกันด้วยนะ พี่ขอตัวไปก่อนล่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะ